สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับ วันนี้เรามีกระบะ วีโก้นะ หน้าแชมป์นะครับ ตัวใหม่ ปี 2012 ราคาเบาๆนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ส่งรถฟรีทั่วประเทศ กรุงเทพปริมณฑล สามารถนัดดูรถได้ฟรีนะ ส่งดูรถได้ถึงบ้านเลยครับ ผ่อนน้อยมากครับ ผ่อนแค่เดือนละ 4,000 กว่าบาท ผ่อนได้ถึง 84 งวด รถคันนี้สภาพสวยมากครับ ไมล์น้อยมาก ไมล์แค่ 130,000 เองนะครับ ใครสนใจหรือกำลังมองหารถอยู่นะครับ ไว้ใช้งานนะ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ลงไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ถ้าใครไม่ติดแบล็คลิสต์นะ สนใจทักมาได้เลย เงินเดือน 12,000 ออกได้เลยครับ